โคตวยวันนี้เสนอตอนฉากมันมันฮาฮา EP ที่ 6 ให้เสียงภาษาไทยโดย
ใจ ตัวเอง
เอากูเลยเอากูเลยมาเดี๋ยววะ มาดิวะ มันชะงักบ่อยนะไอ้นี่
Okay.
ไอ้นี่มันชะงักบ่อย ไอ้นี่มันชะงักบ่อยไง มาดิวะเอ้ยทันปะวะทุกคนทำไมมันเดินเร็วแท้ อะชะงักอีกแล้ว มันชะงักบ่อยนะไอ้นี่ ไอ้น้อนเองชะงักบ่อยนะไอ้น้อน ไอ้เหี้ยไรบอลกูแตก เดี๋ยวมาปั่นเครื่องนี้กัน
Okay.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สวัสดีครับ
บันไลกูละ อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วกู เอาแล้วเดินติด แล้วกูเดินติด โอ้โหแล้วฉายไฟไม่ได้ไง แล้วฉายไฟไม่ได้ไงแล้วเขาตามมาติดติด แล้วเขาตามมาติดติด โอ้โหแล้วกู perk light ไงฮะแล้วกู perk light แล้วกู perk light แล้วตามมาอยู่ไง ไม่ใช้ไลกลัวเดิม ไม่กลัวหรอกครับมึงมาเดี๋ยววะ โอ้โห แล้วเปิดตู้เขาเปิดตู้แล้วเขาเปิดตู้ยัดเข้แล้วมาดิวะแล้วมาดิวะ แล้วมาดิวะ
สวัสดีครับ
เรีย เรียเคลียอาซาตุเมเคลียเคลีย What the fuck ได้ไงวะ โอ้โหไม่ทันนะเนี่ยรอบนี้ เฮ้ยทำไมมันเดินเร็ว
โธ่ไอ้สำรวย
ต้องฉีกให้ขาดมันกระดาษ A4 มีรอบวนนะ ตัวนี้มีรอบวนนะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โห มาดิวะ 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 ก็มาดิวะ เอ็งก็มาดิเฮ้ยไม่ทันทุกคนไม่ทันเว้ย เอาจะสักแค่ไหนเอาดิ นี่ไง โอ้โหแล้วกูไม่รอดแล้วกูไม่รอด
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เรียบร้อยไม่มีโนวันนะจ๊ะ ง้างมาตั้งแต่บาลพูนงั้นมาตั้งบาลพูนงั้นมาตั้งบาลพูนยางไอ้นอนยางไอ้นอนเราฉีกไงฮะฉีกข้ามไปกระดาษ A4 ฉีกข้ามไปกระดาษ A4 นี่ไงนี่ไง เขาเรียกว่า72 73 74 75 76 77 78 79 80มันเหนือคำว่า80ไปแล้วนะฮะ คนมันเหนือคำว่า 80ไปแล้วนะทุกคน
สวัสดีครับ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
โอเค โอ้ช็อตนี้อย่างกอดนะทุกคน
อาจารย์
โอ้โหแล้วจุก แล้วตัวนี้เขามีเอฟเฟกต์วิ่งไวนะบอกเลย คนนี้เขามีเอฟเฟกต์วิ่งไวคนนี้เขา
สวัสดีครับ
โอ้โห เอาวะ หลอกไฟตึงๆว่ะ โอ้โหเย็ดเค ไม่ทันนะเนี่ย พับไม้ไปแล้ว2อัน โดนกูหลอก ไอ้เวน3อันแล้วนะจ๊ะบอกเลย กูคนเดียว3อันแล้วนะไม้อะ <laughs> ไม่ไหวหรอก ยังไอ้หนู หลอกมาหลอกกลับไม่โกง เอ้าอยู่ไหนวะ ยังหลอกมาหลอกกลับไม่โกงแล้วกูโดดจริง แล้วกู โดด ยังก่อนไอ้หนู หลอกมาหลอกกลับไม่โกง แล้วกูโดดจริงแล้วกูโดดจริงแล้วกูโดดจริง แล้วกูฉีกไปนู่นเลยกูฉีกไปนู่นเลยฉีกไปนู่นเลย
เพราะว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมาน
โอ้โหไม่ทันเว้ย อย่างแรงแล้วติ๊กไฟใส่อย่างแรง นี่ไงมันบอดไปหนึ่งทีบอดไปหนึ่งที เขาเรียกว่าบอดสนิทมิตรสหายเขาเรียกบอดสนิทโอ้โหแล้วทันไหมเนี่ยกู เฮ้ย โอ้ยโอ้นึกว่าไม่ทันโอ้เพื่อน sorry bro sorry bro เพื่อนละ sorry จัดๆเรา sorry จัด แล้วเขาจะเอาเรา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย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  โอ้ โอเคเราจะหลอกโดดตู้ดูนะฮะเราต้องหลอกโดดประจำฮะ
ใจ ตัวเอง
เฮ้ยเรียบร้อยไหมเนี่ยกู เฮ้ย ยังก่อนไอ้หนู ไหลบอลเหรอ อ้าว แล้วมันเอากูเฉยไง เฮ้ยยังไอ้นอนยัง ฉีกแล้วฮะฉีกให้ขาดมันกระดาษ A4 แล้วกูฉีกให้เรียบร้อย อยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ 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 ยังไอ้นอนยังนะ นี่ไงยังเขาเรียกว่าตายากคมครมเขาเรียกว่าตายากคมครม โอ้โหตีลังกาเลยกู แล้วเขาจะโมลิแล้วเขาจะโมลิ กวนตีนจริงฮะ โอ้หลอกไฟว่ะ เขาหลอกไฟว่ะทุกคน
Okay.
เขาคิดว่าผมไม่เห็นว่ามันมุมมองบุคคลที่3นี่หว่า
สวัสดีครับ
เขาเรียกว่าก๊อตเข้าใจป่ะโอ้โหแล้วมีไม้ตรงนี้มีไม้ซ้ายขวา มันไปได้เนี่ยมันไปได้เนี่ยเอาตรง
โถ่ไอ้สำรวย
เออสวย แล้วตัวตรงนี้อีก แล้วมันเอาผมแล้วมันเอาผมคนเดียวแล้วมันเอาผมคนเดียวเลยไปกวนตีนอะไรมันวะ แล้วกูไปกวนตีนอะไรมันวะ เรียบร้อยไงและเรียบร้อยไง แล้วบอดไป2ที3ที4ทีก่อนเลยมึงอะ
Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน
โอ้โหแล้วยังตามมาฟาดกูอีกมาเดี๋ยววะกลัวที่ไหนวะ มาเดี๋ยววะ โอ้โหแล้วหลอกตึงจัดไงแล้วหลอกตึงจัดไงฮะคนนี้ แล้วมันหลอกตึงจัดไงมาดิ แล้วมันหลอกไฟตึงไงฮะแล้วมันหลอกไฟตึงไงฮะคนนี้ แล้วมันหลอกไฟตึงไงฮะคนนี้ ไม่หรอกไอ้หนู เองจะไม่ทำอย่างนั้นกับข้า เองจะไม่ทำอย่างนั้นกับข้า โอ้โห สวย ให้มันไล่เรานะให้มันไล่เรา แล้วบอดแล้วบอดอีกไงฮะเขาเรียกว่าบอดแล้วบอดอีก โอ้โหแล้วโดดได้ไงวะ โอ้โห มาดิ เฮ้ยโดน มันแป๊บเดียวไงฮะน้ำลายมันอุ๊ยอุ๊ยทะลุเหรอไอ้เหี้ยทะลุได้ไงวะ โอ้ฉีกเลยฮะ หมดยังหมดยัง หลงฮะเขาหลงไฟนะ เอ้ยกูนี่หว่าหลงไฟ
And his name is John C.
สวย อ๋อเหี้ย โนวันปะเนี่ย ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับผมที่ติดตามรับชมก็ถ้าอยากดูคลิปคุณภาพสุดๆจัดๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับแล้วก็3 ทุ่มมีไลฟ์นะครับผมอย่าลืมมาเจอกันเด้อสู